สวัสดีครับ เริ่มต้นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ กับคอนเทนต์เนื้อหาใหม่ของช่อง คลิปนี้แอดและบ่นหนังจะพาทุกคนไปรู้จักและเจาะลึกชีวิตของชาลี วีสลีย์หนึ่งในสมาชิกบ้านวีสลีย์ที่ในหนังแทบจะไม่ได้พูดถึง แต่ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือกด Super Thanks ก็ได้นะครับ ชาลีพี่ชายของเธอเป็นยังไงบ้างล่ะ ฉันชอบเขามากนะ เขาเข้ากับสัตว์ได้ดี แฮกริดถามรอน ศิลาอาถรรพ์บทที่ แปด อาจารย์วิชาปรุงยา ชาลส์ ชาลี วีสลีย์ หรือชาลี วีสลีย์ เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เขาเป็นพ่อมดเลือดบริสุทธิ์ ลูกชายคนที่สองของอาเธอร์กับมอลลี่ วีสลีย์ รองจากพี่ชายคนโตบิล วีสลีย์ ชาลีเข้าเรียนที่โรงเรียนคาถาพ่อมดแม่มดและเวทมนต์ศาสตร์ฮอกวอตส์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด และถูกคัดสรรให้ไปอยู่บ้านกริฟฟินดอร์ ระหว่างอยู่ที่ฮอกวอตส์ ชาลีได้เป็นทั้งพรีเฟกต์เป็นซีเกอร์ฝีมือดี และกัปตันทีมควิดดิชของบ้านกริฟฟินดอร์ เมื่อจบจากฮอกวอตส์ด้วยความที่เขารักและชื่นชอบในเรื่องของสัตว์วิเศษ ชาลีตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่โรมาเนีย เพื่อศึกษาเรื่องมังกรอย่างจริงจังชาลี วีสลีย์ถูกอธิบายว่าเป็นชายหนุ่มรูปร่างสันทัด ล่ำสัน แต่เตี้ยกว่ารอน ผมสีแดงใบหน้ากว้างดูอารมณ์ดี ผิวหน้าผิวกายดูกรำแดด มีจุดกระทั่วใบหน้าชนิดไม่มีที่ว่างจนดูเหมือนผิวเป็นสีน้ำตาล มือใหญ่หยาบกร้านมีรอยด้าน แขนของเขามีมัดกล้ามและเต็มไปด้วยรอยขีดข่วน ซึ่งข้างหนึ่งมีรอยแผลถูกไฟลวกขนาดใหญ่ แสดงให้เห็นถึงความทุ่มเทในสิ่งที่เขารัก ชาลี วีสลีย์กับเหตุการณ์สำคัญ ชีวิตที่ฮอกวอตส์วันที่ หนึ่ง กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ชาลี วีสลีย์ในวัย สิบเอ็ด ปี ถูกคัดสรรให้ไปอยู่บ้านกริฟฟินดอร์ เขาเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับนิมฟาดอร่าทองส์ที่อยู่บ้านฮัฟเฟิลพัฟ พอขึ้นปี สอง ด้วยความสามารถด้านกีฬา ชาลีถูกเลือกให้เป็นซีเกอร์ประจำทีมควิดดิชบ้านกริฟฟินดอร์ ปี สาม ถึงปี สี่ ชาลีเริ่มหลงใหลสัตว์วิเศษ เขาชื่นชอบวิชาดูแลสัตว์วิเศษ และวิชามักเกิลศึกษาเป็นอย่างมากเขาชอบวิชาที่อยู่กลางแจ้ง และบ่อยครั้งที่เขาแอบเข้าไปในป่าต้องห้าม เริ่มผูกมิตรกับพวกเซนทอร์ และทำภารกิจเสี่ยงอันตรายมากมาย พอขึ้นปี ห้า ชาลีได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพรีเฟกต์ประจำบ้านกริฟฟินดอร์ ในปีนั้นเองที่เขาเริ่มหลงใหลและเริ่มศึกษาเรื่องมังกรอย่างจริงจัง ซึ่งมังกรที่เขาชื่นชอบเป็นพิเศษก็คือมังกรพันธุ์ฮังการีหางหนาม และพันธุ์เฮบริเดียนสีดำ ปี หก ชาลีได้กลายเป็นกัปตันทีมควิดดิชกริฟฟินดอร์เขาได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นควิดดิชที่ยอดเยี่ยม เขาช่วยให้บ้านกริฟฟินดอร์คว้าถ้วยแชมป์ควิดดิชมาหลายครั้ง แม้กระทั่งโอลิเวอร์วูดยังเคยบอกว่าชาลีเป็นนักกีฬาควิดดิชที่เก่งมาก พอที่จะเล่นให้ทีมชาติอังกฤษได้เลย เสียแต่ว่าตอนนี้เขาหันไปไล่จับมังกรซะแล้ว และช่วงปลายปี หก ถึงต้นปี เจ็ด ชาลีพยายามสอบใบอนุญาตการหายตัวถึงสองครั้ง ครั้งแรกเขาสอบไม่ผ่าน โดยเขาหายตัวไปโผล่ที่ทางใต้ไกลจุดที่ต้องการถึง แปด กิโลเมตร แถมไปล้มทับยายแก่คนหนึ่งที่กำลังยืนซื้อของอยู่ แต่สุดท้ายครั้งที่สองเขาก็สอบผ่าน ชาลีวิสลีย์จบจากฮอกวอตส์ด้วยคะแนนสอบสพบส วิชาดูแลสัตว์วิเศษในระดับเกินความคาดหมาย นักมังกรวิทยา หลังจบจากฮอกวอตส์ ชาลีได้ส่งต่อไม้กายสิทธิ์ของเขาให้กับรอนน้องชายคนเล็ก จากนั้นเขาก็ซื้อไม้กายสิทธิ์ด้ามใหม่ และด้วยความที่ชาลีมีความสามารถที่หลากหลาย เป็นคนที่เก่งรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นการเป็นผู้นำ การเรียน และการกีฬา แต่ลึกๆแล้ว ตั้งแต่ยังเป็นเด็ก ชาลีสนใจและชื่นชอบเรื่องราวของสัตว์วิเศษเป็นที่สุด โดยเฉพาะเรื่องของมังกร จึงไม่น่าแปลกใจที่เขาเลือกที่จะจากครอบครัว และตัดสินใจเดินทางไปยังโรมาเนียเพื่อศึกษาเรื่องมังกร เขาได้กลายเป็นนักสัตว์วิเศษวิทยาที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านมังกร หรือที่เรียกว่า Dragonologist นักมังกรวิทยา และได้ทำงานประจำอยู่ที่เขตรักษาพันธุ์มังกรที่โรมาเนีย นานทีปีหนเขาก็จะกลับมาเยี่ยมครอบครัวที่อังกฤษ นอร์เบิร์ต พันธุ์นอร์เวย์หลังเป็นสัน คริสต์มาสปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ชาลีกลับมาเยี่ยมพ่อแม่และจินนี่ที่บ้านโพรงกระต่าย ต่อมาในช่วงต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ชาลีได้รับจดหมายจากรอน ข้อความในจดหมายได้บอกถึงปัญหาเกี่ยวกับลูกมังกรตัวน้อยที่ชื่อว่านอร์เบิร์ต มังกรพันธุ์นอร์เวย์หลังเป็นสันของแฮกริดที่เขาได้มาจากชายแปลกหน้าในผับแห่งหนึ่ง แต่การเลี้ยงมังกรเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายพ่อมด รอน แฮร์รี่ และเฮอร์ไมโอนี่ ทั้งสามเป็นห่วงแฮกริดเรื่องนี้มาก แฮร์รี่จึงคิดแผนการที่จะส่งเจ้านอร์เบิร์ตไปให้ชาลี เขาเชื่อว่าชาลีจะดูแลมันได้เป็นอย่างดี เมื่อชาลีรับรู้ถึงปัญหานี้ บวกกับที่เขาเข้ากันได้ดีกับแฮกริด เขาจึงยินดีที่จะดูแลนอร์เบิร์ตให้ โดยได้เขียนจดหมายตอบกลับมาว่า รอนน้องรัก เป็นไงบ้าง ขอบใจที่เขียนจดหมายมาหา พี่ยินดีรับเจ้านอร์เบิร์ตหลังเป็นสันที่ว่า แต่การส่งมันมาที่นี่ไม่ง่ายหรอกนะ พี่คิดว่าทางที่ดีที่สุดคือ ให้ฝากมากับเพื่อนๆของพี่ที่จะมาเยี่ยมพี่อาทิตย์หน้านี้ ปัญหาคือต้องไม่ให้ใครเห็นว่าพวกเขาขนมังกรผิดกฎหมาย นายทำอย่างนี้ได้ไหม เอาเจ้าหลังเป็นสันนี่ไปที่หอคอยที่สูงที่สุดตอนเที่ยงคืนวันเสาร์ เพื่อนๆของพี่จะไปพบนายที่นั่น แล้วพามันไปในความมืด ส่งคำตอบมาให้พี่เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ รัก พี่ชาลี
That's a Norwegian Ridgeback. My brother Charlie works with these in Romania.
พอถึงวันเสาร์ แฮกริดร่ำลานอร์เบิร์ตพร้อมกับเสียงสะอื้น จากนั้นเขาก็เอามันใส่ลังใบใหญ่ แฮร์รี่กับเฮอร์ไมโอนี่ใช้ผ้าคลุมล่องหน ช่วยกันยกลังนอร์เบิร์ตไปบนหอคอย พอถึงเวลาเที่ยงคืน เพื่อนๆของชาลีทั้งสี่คนขี่ไม้กวาดมารับนอร์เบิร์ตไป พวกเขาพามันจากไปในความมืด อียิปต์และควิดดิชเวิลด์คัพ ปี หนึ่งพันเก ก้าร้อยเก้าสิบสาม อาร์เธอร์ วีสลีย์ได้รับรางวัลใหญ่จากการจับฉลากรางวัลเกลเลียนประจำปีของหนังสือพิมพ์ Daily Prophet เขานำเงินรางวัลจำนวนกว่า เจ็ดร้อย เกลเลียน พาครอบครัวไปเที่ยวอียิปต์นานถึงหนึ่งเดือน ชาลีก็ได้ไปเที่ยวด้วย พอต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ชาลีกลับมาเยี่ยมครอบครัวที่บ้านโพรงกระต่าย และที่นั่นเขาได้เจอกับแฮร์รี่พอตเตอร์เป็นครั้งแรก จากนั้นครอบครัววีสลีย์ทั้งหมด รวมถึงแฮร์รี่กับเฮอร์ไมโอนี่ก็เดินทางไปดูเกมแข่งขันควิดดิชเวิลด์คัพ โดยที่นายอาร์เธอร์พาพวกแฮร์รี่ใช้กุญแจนำทาง ส่วนชาลี บิล และเพอร์ซี่ใช้วิธีหายตัวไป และในตอนที่พวกผู้เสพความตายโจมตีควิดดิชเวิลด์คัพ ชาลีพร้อมกับบิล เพอร์ซี่ และพ่อของเขาก็ได้ช่วยกระทรวงยับยั้งและหยุดการโจมตีที่เกิดขึ้น และหลังจากเหตุการณ์อันเลวร้ายที่ควิดดิชเวิลด์คัพจบลง ชาลีก็กลับมาพักที่บ้านโพรงกระต่าย พอถึงวันที่หนึ่งกันยายน วันเปิดเทอม เขาก็ได้ไปส่งน้องๆ รวมถึงแฮร์รี่กับเฮอร์ไมโอนี่ที่สถานีรถไฟ King's Cross เพื่อออกเดินทางไปยังฮอกวอตส์ ภารกิจแรก ก่อนการแข่งขันการประลองเวทไตรภาคี ชาลีเป็นหนึ่งในนักมังกรวิทยาจำนวน สามสิบ คน ที่ช่วยนำมังกรพันธุ์ต่างๆจำนวน สี่ ตัวมายังฮอกวอตส์สำหรับภารกิจแรกของการประลอง ชาลีกับเพื่อนอีก ห้าถึงหก คน พวกเขาช่วยกันเสกคาถาสะกดนิ่งใส่เจ้าฮังการีหางหนามแสนดุร้าย หลังจากที่มันพ่นไฟและพยายามพังคอกไม้ออกมา ชาลีพูดคุยกับแฮกริด เขาแสดงถึงความเป็นห่วงเป็นใยแฮร์รี่ หลังจากที่เขารู้ว่าแฮร์รี่ได้กลายเป็นหนึ่งในสี่ตัวแทนที่ต้องเจอกับมังกรเหล่านี้ โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าแฮร์รี่ที่อยู่ใต้ผ้าคลุมล่องหนกำลังตื่นตะลึงและอ้าปากค้าง เมื่อเขาได้เห็นมังกรตัวเป็นๆที่โตเต็มที่ โดยเฉพาะเจ้าฮังการีหางหนามที่เพิ่งโดนคาถาสะกดนิ่งจนล้มลงกับพื้นไม้ ในขณะที่จมูกของมันยังคงมีควันลอยกลุ่น ดวงตาหรี่ลงแต่ปิดไม่สนิท ทำให้แฮร์รี่เห็นแสงจ้าสีเหลืองใต้เปลือกตายับย่นสีดำของมัน ไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับแฮกริด พวกมันน่าจะหมดพิษสงแล้ว เราใช้น้ำยาหลับไหลเพื่อพาตัวมา แล้วก็คิดว่าคงดีถ้าให้มันตื่นขึ้นตอนกลางคืนที่เงียบสงบ แต่ก็อย่างที่คุณเห็น มันไม่ชอบใจ ไม่ชอบใจเอาเลย ชาลีหายใจหอบและเดินเข้ามาคุยกับแฮกริด ถ้วยอัคนีบทที่ สิบเก้า พันฮังการีหางหนาม
Ron was here.
Oh, sure. His brother Charlie had to bring him over from Romania.
และในระหว่างการประลองของภารกิจแรก ชาลียังคงทำหน้าที่เป็นนักมังกรวิทยา คอยดูแลและคอยเฝ้าดูสถานการณ์ หากเกิดเรื่องอันตรายขึ้นมา และหลังจากที่แฮร์รี่คว้าไข่ทองคำมาได้ ชาลีกับผู้ดูแลมังกรคนอื่น ก็ตรงเข้าไปสยบเจ้าหางหนาม จากนั้นเขาก็ตรงเข้ามาหาแฮร์รี่ แสดงความดีใจกับแฮร์รี่ที่ทำคะแนนได้ที่หนึ่งเสมอกับวิกเตอร์ครัมและหลังจบภารกิจแรก ชาลีก็ต้องรีบนำมังกรทั้งสี่ตัวกลับโรมาเนีย ถึงแม้เขายังอยากจะอยู่ที่ฮอกวอตส์ต่อจนจบภารกิจที่สาม สงครามพ่อมดครั้งที่สอง หลังโวลเดอมอร์ฟื้นคืนชีพ ดัมเบิลดอร์ก็เรียกระดมพลสมาชิกภาคีนกฟีนิกซ์พ่อมดแม่มดผู้ที่เคยสู้กับคนที่คุณก็รู้ว่าใครเมื่อครั้งที่แล้ว ซึ่งชาลีวิสลีย์ก็ได้เข้าร่วมเป็นหนึ่งในสมาชิกภาคีครั้งแรก โดยเขามีหน้าที่คอยสร้างพันธมิตรกับพ่อมดต่างชาติ ผู้ที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับจอมาร ชาลีอยู่ในภาคีเหมือนกันนะ แต่เขายังอยู่ที่โรมาเนีย ดัมเบิลดอร์อยากให้มีพ่อมดต่างชาติมาร่วมภาคีมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะฉะนั้นชาลีเลยพยายามติดต่อสร้างสัมพันธ์เยอะๆ ช่วงวันหยุด จอร์จเล่าให้แฮร์รี่ฟัง ภาคีนกฟีนิกซ์ บทที่ สี่ เลขที่ สิบสอง กลิมโมเพลส ต่อมาหน้าร้อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ชาลีกลับมาที่บ้านโพรงกระต่าย เขาถูกนางวีสลีย์บังคับให้ตัดผมสั้นปรับลุคเพื่อมาร่วมงานแต่งงานของบิลกับเฟลอร์ แต่ไม่กี่วันก่อนงานแต่งงานเป็นวันเกิดของแฮร์รี่ ชาลีและครอบครัววีสลีย์ได้ร่วมฉลองวันเกิดปีที่ สิบเจ็ด ของแฮร์รี่ ที่นั่นเขาได้เจอกับแฮกริด และเมื่อแฮกริดได้เจอกับชาลีอีกครั้ง เขาก็ได้รู้ความจริงว่าเจ้านอร์เบิร์ตที่เขาหลงคิดว่าเป็นตัวผู้มาโดยตลอด แท้ที่จริงแล้วมันเป็นตัวเมีย โดยชาลีบอกกับแฮกริดว่าตอนนี้มันไม่ได้ชื่อว่านอร์เบิร์ตแล้วนะ มันถูกเปลี่ยนชื่อเป็นนอร์เบอร์ต้าเรียบร้อยแล้ว ซึ่งทำให้แฮกริดประหลาดใจเป็นอย่างมาก และหลังจากที่กระทรวงล่ม รัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์ถูกสังหาร งานแต่งงานถูกทำลายจากการโจมตีของผู้เสพความตาย ชาลีก็ถูกกระทรวงเวทมนต์สอบสวนอย่างหนัก ไม่นานเขาและครอบครัวก็ถูกปล่อยตัว และคาดว่าเขาน่าจะกลับไปยังโรมาเนีย สงครามฮอกวอตส์ ในช่วงแรกของสงครามฮอกวอตส์ ชาลียังไม่ได้เข้าร่วมสู้รบ อาจจะเพราะว่าเขาต้องเดินทางมาจากโรมาเนีย รวมถึงการจากไปอันน่าเศร้าของเฟร็ดน้องชายของเขา ชาลีก็ไม่ได้รับรู้ในทันที แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อเข้าสู่การสู้รบในครึ่งหลัง ชาลีก็ได้เข้าร่วมต่อสู้ ภาพที่แฮร์รี่เห็นก็คือ ชาลียืนหยัดต่อสู้กับพวกผู้เสพความตายที่ยังเหลืออยู่ของโวลเดอมอร์อย่างกล้าหาญ แฮร์รี่เห็นชาลีวิสลีย์วิ่งแซงฮอลเลสสลักฮอนเข้ามา สลักฮอนยังคงสวมชุดนอนสีมรกตอยู่ ดูเหมือนพวกเขาจะนำขบวนญาติสนิทมิตรสหายของเหล่านักเรียนฮอกวอตส์ที่อยู่สู้มาช่วย ตามมาด้วยกลุ่มเจ้าของร้านและชาวบ้านในฮอกสมีด เครื่องรางยมทูตบทที่ สามสิบหก ไม่เป็นไปตามแผน นอกจากจะร่วมต่อสู้และต้อนพวกผู้เสพความตายที่เหลือให้จนมุม ชาลียังอยู่ในเหตุการณ์ที่นางมอลลี่สังหารเบลลทริกซ์เลสแตรง และอยู่ในเหตุการณ์การต่อสู้ครั้งสุดท้ายระหว่างแฮร์รี่กับโวลเดอมอร์ และเมื่อโวลเดอมอร์พ่ายแพ้ ชาลีก็เป็นหนึ่งในหลายสิบคนที่เข้ามาร่วมยินดีกับชัยชนะของแฮร์รี่ ชีวิตหลังจบศึกที่ฮอกวอตส์ หลังจบสงคราม ชาลีไม่ได้แต่งงาน เขาไม่มีลูก ไม่มีคนรัก นั่นอาจจะเพราะว่าเขาสนใจที่จะศึกษาเรื่องของมังกร มากกว่าการสร้างสัมพันธ์กับผู้คน และในช่วงฤดูร้อนปี สองพันสิบสี่ ชาลีได้มาดูเกมแข่งขันควิดดิชเวิลด์คัพครั้งที่ สี่ร้อยยี่ ยี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นการรวมตัวกันของครอบครัววีสลีย์และกองทัพดัมเบิลดอร์ แน่นอนว่าการรวมตัวกันครั้งนี้ ไม่สามารถรอดพ้นสายตาของนักข่าวสาวจอมจุ้นริต้าสกีเตอร์ โดยเธอบรรยายถึงการเปลี่ยนแปลงของพวกเขาลงหนังสือพิมพ์ Daily Prophet ซึ่งชาลีวีสลีย์ก็ถูกตั้งข้อสังเกตโดยริต้าว่า เป็นเพราะอะไร ทำไมนักมังกรวิทยาผู้โด่งดังคนนี้ถึงครองโสดเป็นเวลานานขนาดนี้ เกร็ดน่ารู้ นักแสดงผู้รับบทชาลีวีสลีย์ในภาคนักโทษแห่งอัสคาบัน ที่เราเห็นในภาพข่าวบน Daily Prophet รับบทโดยนักแสดงชาวอังกฤษ อเล็กซ์ คล็อกฟอร์ด ในภาพยนตร์ภาคเครื่องรางยมทูต Part One มีชายหนุ่มผมสีแดงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างนิมฟาโดราท้อง ในฉากงานแต่งงานของบิลกับเฟลอร์ ลักษณะของเขามีความใกล้เคียงกับชาลีวีสลีย์และชาลีก็ยังเป็นเพื่อนนักเรียนฮอกวอตส์รุ่นเดียวกับท้อง ซึ่งถูกอธิบายไว้ในหนังสือ จึงมีความเป็นไปได้ว่านั่นคือชาลีวีสลีย์ ในรายการพิเศษ เจ เค Rowling A Year in the Life ปี สองพันเจ็ด มีคนถาม เจ เค ว่าชาลีวีสลีย์เป็นเกย์หรือไม่ เจ เค ตอบแค่ว่าชาลีเขาเป็นคนสนใจมังกรมากกว่าผู้หญิง คำตอบนี้ทำให้แฟนๆ หลายคนเกิดความสงสัยและคิดว่าชาลีวีสลีย์อาจจะเป็นคนที่ไม่ฝักใจทางเพศ ซึ่งจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการยืนยันหรือการปฏิเสธจาก เจ เค Rowling และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของชาลีวีสลีย์พี่ชายของรอน ลูกชายคนที่สองของตระกูลวีสลีย์ครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดและบ่นหนังก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้ว แล้วเจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ